ครับสวัสดีครับพบกับผมใหญ่ชินบัญชรนะครับ นะครับวันนี้ก็อีกวันหนึ่งนะครับที่เรานะครับนำพระมาเผยแพร่เช่นเคยนะครับแล้วก็แบ่งปันนะครับองค์ความรู้แล้วก็แบ่งปันใครจะเช่าก็เช่าไม่เช่าก็ไม่ต้องเช่านะครับส่วนใหญ่ก็จะเช่ากันเยอะ แต่ก็ดีนะครับก็ร่วมๆกันนะครับตอนนี้กำลังทำโปรเจกต์สวนน้ำด้วยนะใครที่พอมีทุนทรัพย์นะครับก็เรียนเชิญนะครับท่านได้เช่าพระนะครับผมได้ตังค์ไปทำสวนน้ำนะครับแล้วผมเอาตังค์ไปไหนนะครับก็บริหารจัดการที่นี่นะครับเดี๋ยวต่อไปเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้เด็กๆเข้าฟรีและสบายใจได้นะครับอ่ะวันนี้เปิดประเด็นเลยนะครับมืดนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ยัง มาช้ายังดีกว่าไม่มานะครับวันนี้ถือโอกาสไลฟ์สดทาง Facebook นะครับไลฟ์สดเลยนะครับไลฟ์แล้วปล่อยเลยแล้วก็ปล่อยทาง Facebook เลยแล้วก็ YouTube เลยนั่นคือ FC ใหญ่ชินบัญชรช่องทาง YouTube นะครับนี่คือสิ่งที่ผมได้บอกทุกครั้งกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกด Subscribe ซับแลกเลี้ยวเลยนะครับแชร์ยิ่งมันเลยเต็มที่นะครับใครเห็นว่าคลิปนี้สนุกเฮฮาก็มันก็เต็มที่นะครับผมอาจจะพูดไม่เพราะแต่ก็ ทนฟังนิดนึงให้มันจบๆไปนะครับจะได้เข้าใจว่าพูดเรื่องอะไรนะเปิดประเด็นเลย อ่ะตามลายติดคอ อ่ะโอเคครับ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยผมซ้อน2นะครับจริงๆแล้วผมอยากจะซ้อน4หรือ5หรืออาจจะใช้ถาดเยอะหน่อยนะครับแต่ด้วยว่าสถานที่เราเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้จะไม่มีที่จะเดินแล้วนะครับคนเดินทางมาก็ลำบากอ่ะสรุปเลย สิ่งที่ผมอยู่ตรงหน้านี้นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆัง นะครับเรียกพิมพ์ตรงๆเลยนะเขาเรียกว่าพิมพ์วัดเกตออกวัดระฆังถามว่ารู้ได้ไงนะครับท่านจะต้องสังเกตใบหน้านะครับแล้วก็ใบหูนะครับถ้าออกวัดระฆังเนี่ยหน้าเขาจะใหญ่ฐานเขาจะเป็นแข้งหมอนนะครับจำไว้เลยนะหน้าใหญ่หูใหญ่ฐานเป็นแข้งหมอนนะครับหรือเขาเรียกว่า วัดเกตแข้งหมอนนั่นเองนะครับก็เขาก็จะเรียกกันแบบ หลายกลุ่มก็จะเรียกไปอีกแบบหนึ่งหลายกลุ่มก็จะเรียกอีกแบบหนึ่งก็คือจะไม่เหมือนกันนะครับแต่หลักๆก็คือเขาจริงๆแล้วอ่ะเขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่แข้งหมอนนะครับวัดเกตออกแข้งหมอนวัดเกตออกวัดระฆังวัดเกตออกวัดเกตไม่เหมือนกันนะครับคือถ้าออกวัดเกตเนี่ยนะครับเห็นเขาบอกว่ามีตำหนิเส้นอะไรไม่รู้ตรงเนี้ยเป็นเส้นนะไม่รู้ใครทำเอาไว้ผมไม่รู้นะเขาบอกมานะครับแล้วก็องค์พระหน้าพระเนี่ยจะเล็กมากนะครับหูก็จะเล็กนะครับฐานก็จะบางนะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาพูดกันมาแล้วผมก็มีแล้วมีจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าเราพูดแบบไม่มีพระเรามีพระนะครับเวลาเราศึกษาพระเนี่ยเราก็จะสอนกันว่าเฮ้ยวิธีการดูพระดูยังไงเนื้อหาเนื้อไงพิมพ์ทรงเป็นอย่างไรนะครับวันนี้เราก็นำ พิมพ์นี้จริงๆแล้วผมทำแข้งหมอนมาแล้วนะแต่ว่าพิมพ์เนี้ยมีเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนใครท่านทราบไหมว่าอะไร มีมวลสารอยู่ในองค์พระนะครับปกติพระชุดนี้จะไม่ค่อยมีมวลสารนะครับไม่มีจริงๆครับเพราะส่วนใหญ่จะเป็นพวกดินมานหรือปูนมานนะครับที่อยู่สระบุรีหรือลพบุรีนั่นเองนะครับนั่นคือสิ่งที่เราได้บอกสอนและพูดคุยกันนะครับก็เราก็อยากจะบอกว่า สิ่งที่เราอยู่ตรงหน้าเนี่ยเป็นเนื้อปูนมานหรือดินมานนั่นเองที่อยู่จังหวัดสระบุรีนะครับก็อยากจะบอกว่าพิมพ์ทรงเนี่ยหลายท่านอาจจะเรียนรู้มาแล้วนะครับแต่ก็เนื้อหาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแม่นนะครับวันนี้เราก็เลยเปิดเจาะใจนะครับแล้วก็ได้ข้อสรุปเลยแล้วครับว่าวันนี้เราจะทำคลิปนี้นะครับแล้วก็ YouTube คลิปนี้ด้วยกันเพราะว่า ท่านจะได้เนื้อหามวลสารที่เราพบอยู่นะครับปกติพระชุดนี้จะไม่มีมวลสารเลยตอนนี้มีแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราขึ้นกล้องแล้วเราพูดคุยกันเลยนะครับจะได้อธิบายกันแบบ กระชับนะครับ ก็เดี๋ยวเราให้ดูตรงทั้งหน้านี้ก่อนดีกว่าครับเพราะว่าหนึ่งถ้าไม่เห็นภาพตรงนี้แล้วเดี๋ยวไปเห็นหน้าจอเดี๋ยวจะตกใจนะครับก็ให้ดูพิจารณาครับดูนะครับพิมพ์ทรงนะครับหน้าเขาจะใหญ่อกเขาจะใหญ่นะครับหรือฐานเนี่ยฐานนี้ก็จะมาในลักษณะแข้งหมอนใหญ่นะครับใหญ่มากนะครับ เป็นพระที่อยู่ใน พิมพ์มาตรฐานนะครับเป็นพิมพ์มาตรฐานเลยนะครับไม่ใช่ว่าเอาเราพิมพ์อะไรมาไม่รู้นะครับแล้วมาคุยกันไม่ใช่นะครับสิ่งที่เรานำมาเสนอเนี่ยเป็นการบอกสอนเพื่อเพิ่มความรู้นะครับจะได้เข้าใจกันง่ายสิ่งที่เราได้อะไรนะครับเขาเรียกพิมพ์ว่าระฆังระฆังมันเนื้อยังไงนะครับเราก็ต้องพิจารณาว่าเนื้อสมเด็จเป็นแบบไหนอย่างไรแล้วก็พิมพ์ยังไงนะครับมีการตัดชิดตัดข้างตัดนู่นว่าไปความคมชัดการเซตตัวมีไหมนั่นคือหลักการในการพิจารณาดูพระนะครับสิ่งที่ผมสอนได้นะครับผมไม่ได้บอกให้เชื่อให้เช่าแต่ผมพยายามสื่อบอกสอนนะครับพระชุดนี้จะออกอมเหลืองเพราะปูนประเภทนี้นะครับเป็นปูนชนิดเดียวอยู่ในจัดอยู่ในยุคต้นนะครับที่เจ้าคุณสมเด็จนั้นท่านได้นำมา ตามโขกและบดในมวลสารแล้วก็กดมาเป็นพระนี่คือสิ่งที่เราพยายามสื่อบอกสอนเป็นองค์ความรู้กันนะครับไม่ได้บอกให้เชื่อนะครับแต่เป็นวิทยาทานกันนะครับไม่มีเหมือนเรื่องพาณิชย์เท่าไหร่ นะเพราะว่าเราบอกแล้วว่าเราอยากสอนนะครับสอนเท่าที่จะสอนได้บอกเท่าที่จะบอกได้จะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันอ่ะดูหน้าจอเลยครับ นี่ครับสิ่งที่นะครับดูใกล้นะครับดูใกล้จะได้ซูมด้วยนะครับคือการดูพระเนี่ยนะครับท่านจะเห็นอะไรนะครับสิ่งที่แรกที่เราพบ มีเศษทองคำ มีอิฐ ซุ้มกอ นะครับอัญมณี เนื้อสมเด็จ นี่คือสิ่งที่ผมบอกว่า เราค้นพบพระชุดนี้โดยบังเอิญนะครับตอนที่เราย้ายสูตรมาแล้วก็เจอสิ่งที่เราเจอ มันก็เป็นอย่างนี้ ไม่ได้บอกให้เชื่อนะครับผมเองก็ไม่รู้ผมก็เกิดไม่ทันแต่สิ่งที่ผมบอกคือมีการเซตตัวยุบนะครับ มีการยุบนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาพระอะไรมาแล้วมาเล่าให้ฟังไม่ใช่นะครับคือผมพยายามสื่อนะครับสื่อบอกอะไรท่านเห็นอะไรนะครับ แล้วก็ไปดูจุดอื่นนะครับไม่ใช่ดูจุดเดียวนะครับนี่ครับ ทองคำนะครับทองคำนะครับทองคำเนี่ยไม่ใช่ว่าจะใครจะใส่ลงไปง่ายๆนะครับ อาจจะถูกกว่าโรเดียม นะครับโรเดียมแพงกว่าทองคำมันถูกเพราะอย่าลืมว่าช่างหลวงนะครับ หลวงวิจารณ์ท่านก็เป็นช่างหลวงนะและเป็นช่างทองคำ อาจจะใช้เศษทองคำใส่ลงไปก็ได้นี่นะครับขาว เหลืองเขียว นะ มีหมดครับ แล้วก็ไปดูจุดอื่นครับไปดูจุดอื่นด้วยนะครับเขียวก็มีนะเขียวก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นเนื้อนี่นะท่านดูเนื้อเป็นไง นี่ การดูพระสมเด็จนะครับเวลาผมศึกษาเนื้อนะครับผมจะดูพระต่อพระเวลาอธิบายกันเนี่ยมันจะเข้าใจง่ายถ้าเราบอกว่าพูด ไม่เห็นภาพนะครับยุคสมัยนี้นะครับกล้อง 1,600 นะครับหาซื้อได้ราคาถูก10,000 กว่าบาทก็ซื้อได้แล้วนะครับ มันถูกมาก ซื้อเก็บซื้อไว้ครับจอไม่กี่ตังค์ เครื่องไม่กี่ตังค์ เอาไว้ดูไว้ศึกษานะครับ เราดูองค์ต่อไปครับดูองค์นี้ครับว่าเราเจออะไรนะครับ คือเวลาดูพระเนี่ยต้องดูหลายๆองค์นะครับไม่ใช่ว่าองค์เดียวนี่ดูกันทั้งปีเลยไม่ใช่นะครับพระผมมีเป็นหมื่นเป็นแสนล้านนะครับดูได้ทั้งปีครับ นี่ครับสิ่งที่ผมดู เวลาผมดูพระผมดูอย่างนี้ครับ คือผมจะดูองค์จริงนะครับแล้วผมจะพูดในองค์นั้น หรือสุ่มหยิบองค์นั้นมาพูด คือทุกอย่างครับมันจะจบที่การศึกษาการศึกษาไม่มีคำจบสิ้นมันอยู่ที่ว่าเราจะเปิดใจรับไหมเราเคยทำชุดนี้ไปเหมือนกันแต่ไม่มีมวลสารประเภทเป็นเม็ด เป็นเนื้อปูนมาทั้งหมดเลยนะครับ ถามว่าผมรู้ได้ไงนะครับครูอาจารย์สอนมาเมื่อสอนมารักจำมาบ้างแล้วก็เอามา present งานเอามาต่อเรื่องค้นฟ้าแล้วอธิบายกันนี่คือสิ่งที่ผมบอกนะครับอ่ะไปดูตรงจุดอื่นนะครับเห็นอะไร นี่ชมพู ชมพู ผมเคยมีประคำยาวๆนะครับแล้วมีสีนะครับดำแดงเขียวฟ้าน้ำเงินคำเทามีหมด มันก็มาจากตรงนี้แหละครับมวลสารเหล่านี้นะครับเขาบอกว่าแคนไซต์ไม่มีแคนไซต์อย่าไปยึดติดครับถ้าท่านยึดติดแคนไซต์ท่านผิด ท่านบอกว่าไม่ดูติดแล้วถ้าไม่ดูติดอ่ะท่านก็ไม่เล่นสิเพราะฉะนั้นเวลาพิจารณาการดูพระนะครับอย่าเล่นตามกระแส อย่าศึกษาตามกระแส ให้ดูหลายๆอย่างเพราะว่าพระทำเป็นวาระนะครับ เดือนนี้ทำดูติดเดือนหน้าทำไม่ดูไม่ติดเดือนหน้าใส่มวลสารเดือนนู้นไม่ใส่มวลสาร นี่ไงครับถ้าทุกคนเข้าใจตรงนี้นะครับหลักการ ท่านจะมีความเข้าใจการดูพระมากกว่าทุกกลุ่มทุกก้อนบอกแบบนี้แบบนี้แบบนี้บอกไว้เหมือนกันครับ10 กลุ่มยังบอกไว้เหมือนกันเลยนะครับแต่ของผมเปิดกว้างรับทุกกลุ่มกลุ่มนี้บอกไม่ชอบแคนไซต์กลุ่มนี้ชอบแคนไซต์กลุ่มนี้ชอบลองแป้งลองพิมพ์กลุ่มนี้ไม่ชอบแป้งลองพิมพ์กลุ่มนี้ชอบแบบเปื่อยๆผมเอามารวมกันเลยทีเดียวแล้วคุยเลยทีเดียวมันจบง่ายกว่าครับแล้วคนจะเข้าใจง่ายถ้ากลุ่มนี้บอกแบบนี้ต่อไปอ่ะความน่าเชื่อถือมันจะน้อยนะครับผมไม่ได้พาดพิงถึงใครไม่ได้เอ่ยใครนะครับแต่ผมพยายามบอกสอนฝึกวิธีการดูพระดูหลายๆอย่างเนื้อกล้วยเนื้อหอยนะครับเนื้อ ดินมัน เนื้ออะไรก็แล้วแต่ที่มีประมาณ 10-20 เนื้อนี่คือสิ่งที่ผมบอก นะครับอ่ะขยับไปนิดหนึ่งเดี๋ยวดูด้านหลังนี่ว่าด้านหลังเห็นอะไรบ้าง นะครับด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ด้านหลังก็มันจะมีการขับน้ำนะครับขับน้ำหมายถึงว่าน้ำมันตั้งอิ่วนะครับขับออกมามันก็จะเป็นผดเป็นอะไรเป็นจ้ำๆนะครับนั่นคือการขับออกมานะครับนี่คือสิ่งที่ผมพบเจอนะแล้วก็หลายๆอย่างนะครับก็จะมีอยู่เนี้ยเนี่ยชัดขนาดเนี้ย แล้วผมจะไปตอบยังไงครับว่ามันคืออะไรผมไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ เขาบอกหยกผมก็หยกตามเขาบอกนินผมก็นินตามนะครับเพราะผมไม่ไปตอบโต้ใครอยู่แล้วนะครับเพราะผมถือว่าถ้าเห็นอะไรก็พูดในสิ่งที่เราเห็น พูดในสิ่งที่มันเป็นนะครับไม่ใช่ว่าเห็นสีเขียวอ๋อ บอกดาวอังคารมันใช่ไหมนะครับเราก็ต้องพูดในหลักความเป็นจริงนะครับเวลาการสอนพระเนี่ยผมอาจจะมีความแบบพูดตรงไปตรงมาบ้างฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ทำความเข้าใจนิดนึงอาจจะพูดเร็วไปบ้างพูดเพราะไปบ้างพูดไปเพราะบ้างก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นเวลาศึกษาพระผมพยายามสอนนะครับว่าการดูพระเนี่ย มันมีหลายอย่างนะครับก็มีหลายอย่างคือค่อยๆศึกษาไปจะเชื่อใครก็ได้นะครับผมไม่เคยบอกว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีไปเลยครับตรงไหนดีไปให้หมดเลยจะได้รู้ว่านายกนายคนายงนายจอเนี่ยเขาคิดยังไงเขามีเหตุผลอย่างไร ผมก็พยายามบอกแบบนี้นะครับ แล้วคนจะรักเรามากที่สุดถ้าเราไม่ไปด่าเขาหรือไปว่าเขาผมบอกแล้วว่าใครจะด่าก็ด่ากันไปใครจะทะเลาะก็ทะเลาะกันไปนะครับผมอยู่อย่างเงี้ยสบายใจนะครับมีไดโนเสาร์ด้วยนะครับสบายเลยต่อไปแหล่งเรียนรู้นะครับกล่องเข้ามาแล้วนะครับกล่องเข้ามาแล้วพรุ่งนี้เริ่มจัดเรียงเข้าตู้แล้วนะครับก็จะเริ่มทยอยเข้าแล้วนะครับคิดว่าหลังวันที่10ไปแล้วนะครับก็น่าจะเปิดทำการ ให้คนได้เที่ยวดูพระแหละนะก็ผมบอกเลยว่าคลิปนี้เป็นถือว่าเป็นคลิปที่ดีนะครับวันนี้เป็นถือโอกาสวันดีนะครับเราทำไลฟ์พระ แปลกๆใหม่ๆที่เรายังไม่เคยทำ YouTube มาก่อนมานำเสนอท่านนะครับไม่ใช่มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวเทปต่อไปเราจะออกมาอีกนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ในช่องทาง FC ใหญ่ชินบัญชรทางช่อง YouTube นะแล้วก็ Facebook ใหญ่ชินบัญชรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกันนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมจะได้นำเสนอทุกอย่างที่คุณอยากรู้นะครับโปรเจกต์เราทำนะครับฝากคลิปดีๆด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ท่านใดที่สนใจจะเช่าพระบูชาเราหรือพระที่เรามีอยู่ก็สามารถทักทายพูดคุยได้ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่18นะครับได้เลยนะครับคือเราเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เข้ามาถึงตัวเราเข้าถึงพระในราคาที่จับต้องได้ไม่ต้องไปเช่าแพงนะครับใครไข่แพงก็บอกเขาต่อหน่อยก็ได้หมายถึงที่อื่นนะถ้ามาที่ผมราคาเดียวจบนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทุกท่านด้วยครับ